ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำคลิปสั้นๆนะครับเป็น เทคนิคใน SketchUp นะครับชื่อว่า AUTO-FOLD นะครับ มันมีหน้าที่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้ดูคร่าวๆสั้นๆนะครับ AUTO-FOLD นะครับ มันจะใช้กับคำสั่ง move นะครับตัวนี้นะครับ มันจะเป็นอย่างไรนะครับโดยปกตินะครับ หลายๆคนนะยังไม่รู้นะถ้าจะทำแบบ เหมือนกับจะทำคัด slope เนาะ เราจะใช้คำสั่ง push pull ใช่ไหมครับสำหรับบางคนนะเราจะใช้คำสั่ง push pull แล้วก็ ค่อยๆปรับสเกลข้างล่างอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือจะดันข้างบนอย่างเงี้ยนะแล้วก็ปรับสเกลนะครับ ประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับ มันก็ ไม่แนะนำนะครับ <laughs> ไม่แนะนำนะครับก็จะมีวิธีการอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ใน SketchUp เขาจะเรียกว่า AUTO-FOLD นะครับทำอย่างไรนะครับก่อนอื่นก็ออกคำสั่งนะครับ move นะครับแล้วก็มาคลิกที่ face ที่เราต้องการอย่างเช่นตรงนี้ผมจะ move ลงไปนะครับถักขุด บ่อลงไปลึกสัก5เมตรนะครับ ก็คลิกแล้วก็ นะครับล็อกแกน1ครั้งนะแกนน้ำเงิน เห็นไหมครับลงมาละพิมพ์ระยะครับ5เมตร enter แบบนี้ ลึกไปเนาะเหลือสัก2เมตร enter เห็นไหมฮะ ได้แล้วนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับหรือแม้กระทั่งจะทำหลังคานะครับเราก็ทำการ move เส้นเฉยๆนะครับเราก็ทำการ move เส้นเฉยๆ move นี่ครับ ล็อกแกน สูงสัก 1.2 enter แบบนี้ นะครับเห็นไหมครับมันก็จะง่ายกว่านะครับในที่เราเขียนเองตรงๆนะครับ เนาะ นี่แบบนี้นะครับเราก็จะได้แล้ว จึ๊บนี่ เห็นไหมครับมันก็จะดีกว่าที่เราเขียนภาพ เป็นหน้าตัดสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ push pull เข้าไปนะครับ นะครับคลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ